อ่ะ
สบายดีพี่น้อง
ทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่ เข้ามารับชมพี่น้อง วันนี้บ่าวโตดสิ มากินอันนี้ สู่พี่พี เอฟ ซี กินเนาะ ต้มหอยพี่น้องต้มหอยจูบกับ ก้อยแจ่ว <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน <laughs> ของเด่น
มาเด้อพี่เด้อ
กินบ่
<laughs> กินต้มหอย ไปงมเช้านี่
เอามา
มีมาเลยได้หนึ่ง
จัดมาจัดมา กินไหม หอยพี่น้องเลย อืม
ไทยเขาก็เรียกหอยขมเนาะหอยน้อยๆเด้
หอยขมบ่
เวลาอืมเขาเรียกหอยขม
เอายัง
บ้านเราก็ หอย
<coughs> ตัวสองพี่น้อง อืม หอยอยากจ่อยเนาะพี่น้อง บ่อยากตุ้ยเป็นไงหอย อืม <coughs> มาให้ยังเด่นเนาะ
ฮะ
อืม เพพี่น้องเห็นอยู่ ช่วงนี้กินแต่หอยพี่น้อง เพราะว่าหอยเกิดลายเนาะอ๋อขี้ดินเห็นบ่
อ๋อ
ขี้ดินเนาะ
อืม
มันก็มีผสมน้ำขี้ดินบ่ขี้ดิน ขนาดบักลายน้ำเลยนี่พี่น้องเอ้ยแส่ใส่ แส่ใส่หยังเกาะ
พริก
เพชรพี่น้อง มันกัดขาเสื้อนำ อืม
แต่เป็นหอยเชอรี่หน่อยมันสิใหญ่กว่านี้อันนี้มันเป็นหอยขมเขาเรียก
หอยตัวนี้อยากแซ่บกว่านั้น หอยแต่ว่าไปเอาหน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆบ่ปานใด
ง่ายๆข้าง <laughs> ไว้ เอาหน่อยอยากอิ่มแล้วกันนะเชอรี่
อีหลี
หอยเนี่ยนะ <laughs> เป็นจานหมดเลยพี่น้อง อิ่มได้ หอยเชอรี่มันหน่วยใหญ่เด้
อืม
นี่ก็เรียกหอยปอกหอยปังใหญ่
มันก็แซ่บกันคนละแบบนะ
อืม หอยปังก็คล้ายคือหอยเชอรี่นะ
อืม
บ้านเฮายังบ่มีแล้วหอยปังมันอยู่ตามแม่น้ำใหญ่มีบ้านเฮา
หอยปังป่ะ
อืมอยู่ตามซุยตามบักอยู่ใหญ่ๆมีหลายหอยปัง
อืม
บ้านเรามีแต่หอยขม หอยสลี่หอยปลากวาง หอยกี้
หากับกี้
อืม
อ่าหน่วยใหญ่ๆพี่น้องบางหน่วยก็ใหญ่บางหน่วยก็น้อยอืม อืม อันนี้แม่นอันนั้นเด้อพี่น้อง หน่อไม้ แม่เพิ่นต้มใส่หน่อไม้ดอง ให้มัน มีกลิ่นรสหน่อไม้แหน่นะพี่น้อง กี้นี่ก็ไปพี่น้องกับอ้ายเพิ่นไปสิดเบ็ด <laughs> บ่ได้ไป สิด ไปสิดวังเก่าหั้นแหละ
ทางเมืองฝนตกมาแรงหาการกบ
มันบ่ได้ก็เลยบ่ถ่ายคลิปซะพี่น้องเอ้ย นั่นไปถ่ายแต่อันเก่าแบบ มันบ่ได้เนี่ย
ทางเมืองแรงมาแรงเขา พอสิได้อยู่บ่ฝนแห้งการกบ
มื้อแลงบ่
ทางเบิ่งฝนตกพาไป
อืม
เลาะจับเขียดจับกบ ไปไกลๆนี่แหละ แถวใกล้แล้วมันบ่มี ไปแถวประมาณหนึ่งกิโลลักหนึ่งประมาณ
ยามนี้แหล้วเนาะกบออกเนาะ
มันก็ได้ฝนตกได้ดอกกบน้อย
อืม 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 อิ่มบ่สังเด่น
หอย หอยส้ม
กินหอยนี่ต้องใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย ใจร้อนเดี๋ยวกินบ่แซ่บ อืม
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ ต้มกัน
<laughs>
แล้วหอยเชอรี่นี่สิอิ่มแล้ว <laughs> มันหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง หอยนี่กินเป็นจานก็บ่อยากอิ่มไปได้แล้ว มันเล็กหน่อยน้อย
อืม แดดส่องเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่แดดบ่ได้ออก อ่าพอดีกินแต่นี่ มันอยากเป็นไข่เลยเนาะ หน่วยน้อยๆหนึ่งพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใด
ประมาณ อันนี้ <laughs>
กินหอยได้อพ่อ หอยหอยนี่แหละหอยจูบ
อืม
อืม เมนูบ้านๆพี่น้องเอ้ยหากินง่าย บ่ราคาแพง กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
ลืมเลย
<laughs> สอด
จะลืม
สร้างเด่นสอดพี่น้องพี่วางทิมนี่มาทิมพี่ เอ้า ผมคือบางลงเลยตัดผมบ่นี่ ตัดผมเด้อพี่น้อง
ว่าสิไปตัดอีกว่ามื้อนี้ <laughs> หนาโพด
หืม แม่งก็ตัดหลายเถื่อเนี่ย
ตัดให้ยาวโพดยังบ่ตัดสั้นลง
อืม
สั่งมาตัด skinhead
อ่ะพ่อเพิ่นมาได้กินพอดีพี่น้องเอ้ย
มันก็นั่งกับเราเลย
เดี๋ยวตัดใส่พ่อเพิ่นหน่อยหนึ่ง ไหนเป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
คักกันเนาะต้มหอยจะ
อืม
จะปกี้บัก จะไม่ส้ม มันน้อยจากจ้อยพวกนั้นนี่หอยยามนะ
ช่วงนี้หอยอยากจ่อยเนาะ
จุดแปดจุดจ้อยจุดพี่
อืม
มันบ่เสมอกัน
จ่อยตัวพี่
หอย หอยขมพี่น้อง
หอยขมบ่เกิน
โอ้ โอ้หอย จ้อย พี่บางหน่วยก็ได้
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ตัวก็ขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพี่น้องเนาะ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเอ้าลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี